บทที่16หญิงเลวก็คือหญิงเลว ตลอด1 เดือนกู้เซียงไม่ทำอะไรนอกจากอ่านนิยายเรื่องฉีโฮ่วจ้วนและบทละครเพื่อศึกษาการแสดง กู้หนานมาเยี่ยมหลายครั้ง เมื่อพี่สาวไม่สนใจมากๆเข้าเขาก็งอนและหายไป กลายเป็นเหวินจิ้งที่ชื่นชมในความตั้งใจจริงของเธอแทน ก่อนหน้านี้กู้เซียงคือคนเกียจคร้านและไร้ความทะเยอทะยานที่สุดของบริษัทหัวเซินแม้จะมีรูปร่างหน้าตาสะสวย แต่วงการบันเทิงไม่ได้อาศัยเพียงรูปโฉมอย่างเดียว มาวันนี้เธอกลับเปลี่ยนเป็นคนละคน ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง ท่าทีกระตือรือร้นนี้อาจทำให้บริษัทให้โอกาสเธออีกครั้ง ไม่นานก็ถึงวันเปิดกล้อง ทำไมวันนี้สวยจัง เหวินจิ้งทักตอนกู้เซียงขึ้นรถ งานเปิดกล้องไม่จำเป็นต้องแต่งตัวสวยหรือหล่อมาก แม้แต่ดาราดังบางคนก็ยังใส่แค่แว่นตาดำ เธอจึงแต่งหน้าบางๆ ผมยาวรวบสูงไว้บนศีรษะ ใส่เสื้อยืดสีขาว สวมเสื้อคลุมไหมพรมสีชมพู กางเกงยีนเข้ารูปช่วยเสริมให้ขาเรียวยาว ประกอบกับรองเท้าผ้าใบที่ช่วยให้ทะมัดทะแมง จากหญิงสาววัย20ต้นๆที่บุคลิกใสซื่อบริสุทธิ์ พอแต่งตัวแบบนี้คล้ายกับนักเรียนหญิงที่เพิ่งเข้ามหาวิทยาลัย ดาราหน้าใหม่จะชอบแต่งหน้าจัดๆเพื่อให้ขึ้นกล้อง ส่วนคนที่แต่งหน้าเพียงเล็กน้อยจะเป็นดาราที่มั่นใจในรูปลักษณ์ของตัวเองอยู่แล้ว สื่อมาหลายสำนักต้องแต่งตัวให้ดูดีหน่อย กู้เซียงตอบด้วยรอยยิ้ม ที่จริงเธอไม่ได้คิดมากขนาดนั้น ใครจะมาหรือไม่มาก็ไม่สนใจ แต่คู่พระนางอย่างเหลียงจี้และเฉียวอิ่งฉิงต้องมาแน่นอน ความอาฆาตแค้นไม่ใช่เรื่องที่จะลบได้ง่ายๆ ภาพจำที่แสนเจ็บปวดยังแจ่มชัดอยู่ในความทรงจำของกู้เซียง เหมือนเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวาน ดังนั้นเธอจะต้องสดใสและมีความสุขเมื่ออยู่ต่อหน้าหญิงโฉดชายชั่วคู่นั้น ระหว่างการเดินทางกู้เซียงไม่พูดแม้แต่คำเดียว เหม่อมองออกไปนอกหน้าต่างด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความรู้สึกหลากหลาย นึกย้อนถึงอดีตที่หดหู่และโศกเศร้าของตัวเอง เหวินจิ้งสงสัยแต่ก็ไม่กล้าถามตรงๆ จึงได้แต่นิ่งเงียบ ที่หน้างาน เจ้าหน้าที่ที่มายืนรอต้อนรับพวกเธอแล้วพาเธอเดินจากจุดจอดรถเข้าไปด้านใน นักข่าวมากันเยอะมาก เสียงเรียกและแสงแฟลชระยิบระยับไปทั่วทั้งงาน แต่กู้เซียงเป็นแค่ดาราหน้าใหม่จึงไม่มีใครสนใจจะถ่ายรูปเพื่อนำไปเขียนข่าว ทั้งสองจึงเดินผ่านเข้างานได้อย่างราบรื่น เมื่อไปถึงห้องพักนักแสดงก็พบดาราอีกหลายคนที่มาถึงก่อน หญิงสาวคนหนึ่งนั่งประคองแก้วกาแฟอยู่บนโซฟา เมื่อได้ยินเสียงความเคลื่อนไหวก็เงยหน้าขึ้น พอเห็นกู้เซียงเธอก็หรี่ตาเล็กน้อย นักแสดงใหม่ที่เล่นเป็นพระชายาใช่ไหม ได้ยินผู้กำกับบ่นพูดถึงบ่อยๆ ไม่คิดว่าจะสวยขนาดนี้ กู้เซียงนิ่งไปเล็กน้อย จำได้ว่าคนที่พูดก็คือดาราแถวหน้าระดับประเทศที่ชื่อว่าเจียงลี่ลี่ เธออายุ30ต้นๆ สวมกระโปรงหนังเอวสูงที่ช่วยเสริมทรวดทรงองค์เอวให้ชัดเจน ใส่รองเท้าบูทยาว ผิวสีน้ำตาลอ่อนผุดผ่อง ดวงตางดงามชวนหลงใหล หากกู้เซียงคือคนที่มีบุคลิกอ่อนโยนใสซื่อ เฉียวอี้ฉิงสง่างามภูมิฐาน เจียงลี่ลี่ก็คือคนที่มีบุคลิกเร่าร้อน ดึงดูดสายตาผู้คนตลอดเวลา เธอแจ้งเกิดในวงการนางแบบ มีรูปร่างหน้าตาเป็นเอกลักษณ์ ฝีมือการแสดงไม่ธรรมดา ทำให้มีชื่อเสียงเป็นอันดับต้นๆของประเทศ หลังแต่งงานกับนักธุรกิจผู้ร่ำรวยจึงปลีกตัวออกจากวงการบันเทิง ครั้นหย่ากับสามีจึงกลับมาโลดแล่นอีกครั้ง ทว่าดาราสาวที่เคยสูญเสียแฟนคลับไปแล้ว การจะเรียกความนิยมท่ามกลางดาราหน้าใหม่ที่แจ้งเกิดในวงการอย่างต่อเนื่องนั้นไม่ง่าย ทำให้เจียงลี่ลี่ไม่รุ่งเหมือนก่อน กู้เซียงรู้ดีว่าละครเรื่องฉีโฮ่วจ้วนที่เจียงลี่ลี่แสดงเป็นฮองเฮาผู้อำมหิตจะทำให้เธอกลับมาโด่งดังอีกครั้ง แม้จะไม่เทียบเท่ากับเฉียวอิ่งฉิง แต่ความสามารถด้านการแสดงจะช่วยพิสูจน์ตัวเธอกระทั่งกลับมายืนในวงการได้อย่างมั่นคง เธอจำเจียงลี่ลี่ได้ขึ้นใจเพราะชาติที่แล้วหลังหย่ากับเหลียงจี้ คนในวงการบันเทิงต่างอวยพรให้กับความรักของเหลียงจี้และเฉียวอิ่งฉิง แต่เจียงลี่ลี่กลับโพสต์ประชดในเวยป๋อ แถมยังกดถูกใจให้กับบทความที่เขียนเพื่อสนับสนุนกู้เซียง ไม่รู้ว่าทำไมเจียงลี่ลี่ถึงทำแบบนั้น พวกเธอไม่เคยร่วมงานกันไม่สนิทสนมเป็นการส่วนตัว แค่มีชีวิตแต่งงานที่ไม่ราบรื่นเหมือนกันเท่านั้น พี่เจียงสวยกว่าฉันอีกค่ะ กู้เซียงตอบด้วยรอยยิ้ม ดวงตาของเจียงลี่ลี่ฉายแววประหลาดใจ ทั้งที่เป็นแค่ดาราหน้าใหม่แต่กลับไม่เอาดีเข้าตัว แถมยังชมเธอกลับอย่างรู้งานอีกด้วย กู้เซียงเคยดูรายการโทรทัศน์ของเจียงลี่ลี่ คนที่กล้าพูดกล้าทำ ถามแบบตรงไปตรงมา เธอไม่รู้ว่าภาพที่เห็นคือตัวตนที่แท้จริงของอีกฝ่ายหรือไม่ แต่เมื่อได้เจอกันวันนี้ก็พอจะดูออกว่าเป็นคนจริงใจ ซึ่งหาได้ยากมากในวงการบันเทิง บทที่เธอเล่นน่าหมั่นไส้มาก พวกเด็กใหม่ที่รับบทตัวร้ายมักถูกแฟนคลับตามด่า เตรียมตัวไว้ให้ดีล่ะ เจียงลี่ลี่เตือนกู้เซียง บทของพี่เจียงก็ร้ายเหมือนกันนะคะ กู้เซียงกระพริบตาปริบๆ งั้นเราก็เป็นพวกเดียวกันละสิ เจียงลี่ลี่ตอบอย่างสนิทสนม เจียงลี่ลี่คือนักแสดงที่ตั้งใจทำงานมาก พอรู้ว่ากู้เซียงซ้อมบทมาเป็นอย่างดี ก็ยิ่งตื่นเต้นและสนทนากันออกรส เสียงดังมาแต่ไกลเลยนะ คุยอะไรกันอยู่เหรอ เสียงของผู้หญิงคนหนึ่งดังขึ้นที่ด้านหลัง กู้เซียงนิ่งเกร็งมือที่วางอยู่บนชายเสื้อค่อยๆกำแน่น ริมฝีปากเม้มสนิทเป็นเส้นตรง หญิงคนที่ว่าอายุประมาณ26ปี ผมสีน้ำตาลเข้มเป็นลอนประบ่า สวมเสื้อไหมพรมเอวลอยสีครีม และกระโปรงพลิ้วยาวสีเขียวแกมน้ำเงิน ริมฝีปากแย้มยิ้มอ่อนโยน ดวงตาสดใสเป็นประกายชวนหลงใหล คล้ายดอกบัวสีขาวบริสุทธิ์ที่แย้มบานรับแสงอาทิตย์ตรงกลางสระ กู้เซียงเคยได้ยินเสียงเมื่อครู่จากในโทรศัพท์ คนที่ฉันรักมาตั้งแต่แรกก็คือเหลียงจี้ รักตลอดไปไม่เคยเปลี่ยนแปลง เหลียงจี้ทำผิดต่อเธอก็จริง แต่ความรู้สึกมันห้ามกันไม่ได้ โตขนาดนี้แล้วอย่าทำให้เรื่องมันยุ่งยากอีกเลย ทำไมถึงไม่ยอมเซ็นใบหย่า เหลียงจี้ไม่ได้รักเธอ เลิกทำลายอนาคตของเขาได้แล้ว ฉันขอพูดเป็นครั้งสุดท้ายว่าเธอต่างหากคือมือที่สาม อย่าให้ฉันต้องบีบอีกเลยนะ ตอนนั้นเฉียวอิ่งฉิงพยายามต่อรองด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนอ่อนหวาน ปากก็บอกว่ากู้เซียงเป็นตัวขวางทางเจริญ แต่ไม่ยอมรับว่าเป็นคนตามตื้อเหลียงจี้ แถมยังทำให้เธอถูกหลอกแต่งงานด้วยอีก ไม่แปลกที่โลกใบนี้จะมีพวกคนทำชั่วจนสาแก่ใจ แต่ก็ยังสามารถรักษาชื่อเสียงอันบริสุทธิ์ผุดผ่องไว้ได้ ช่างหน้าด้านหน้าหนาน่าทนจริงๆ ต่อให้กลับชาติมาเกิดใหม่อีกครั้ง เฉียวอิ่งฉิงก็ยังคงเป็นหญิงสาวแสนดีที่สง่างามและเพียบพร้อม ปรากฏตัวต่อหน้ากู้เซียงด้วยท่าทีที่อ่อนโยนเหมือนเดิม ในเมื่อดอกบัวขาวดอกนี้ไม่บริสุทธิ์ผุดผ่องอย่างที่คิด เธอก็พร้อมที่จะกระชากหน้ากากออกแล้ว จบตอนค่ะ